สวัสดีครับทุกคนวันนี้มาอยู่กับช่างเอ Mbidgame อีกเช่นเคย แล้วก็มาว่าด้วยเรื่องการลงแรงกับเพื่อนกับหิวมาม่าเหมือนเดิมไปเราไปลงกันเลย
คนละตัว
สู้สมรภูมิเอาตัวรอดสู้อย่างมีสไตล์
อะไรเปล่าโอเคครับทุกคนเราก็มา
คนละตัวมึงกับคนละตัวชื่อเดียวกัน
ว่ามาด้วยเรื่องกันที่เครื่องบินตกเหมือนเดิม เอ้า ลงต้นเกมเลยเหรอ
ลงน้ำเกมเลย
ว่าลงไหนลงไหนลงไหนดี
ลงหินอ่อนเนี่ย
เออเองจะเลี้ยวไปเลี้ยวมาทำไม เขาตามไม่ทันยา จะหมุนไปหมุนมาแน่อะ
ไม่หมุนใช่ไหม ใช้กล้องของมัน ไม่ใช่หมุนไปหมุนมานะขอใช้อะไรที่มีมุมมองก็
แล้วคนเยอะไหมนี่ เต็มบึ๊บ
โอ้ยเห็นอยู่ข้างหลังไปข้างๆหนึ่งตัว ข้างบนสี่ตัวเป็นตี้
เออได้ จี สามหก
ได้ทุ่มสั่งก่อนไม่เป็นไร
ได้ จีสามหก
ที่สามบอกเอ็งไปบ้านนู้นกลับมาดี
โอ้โห
เขาสอง
บิระ ได้ปืนมาบานิสัน
ไปตรงนั้น
เจ้ย จะโอ้ยเห็ดไซเบอร์อีกแล้วเป็นแบบ เปอร์โคตรดีเห็ดไซเบอร์สนใจมาเอาไหมจ๊ะ
อืม
มันเป็นที่เพิ่มวิ่งเร็วอ่ะเปอร์ดูดิ
อืม ไอปืนบาบา ระบาระบาระบา
บาบานิสัน บรัน
อืม
เอาอีกแล้วเป็นไง
เป็นไงล่ะ
ชุบก็ชุบไม่ได้เงินก็ไม่มีสักบาท
เงินมีสองร้อยมีเงินกี่บาท
สองร้อยอ่ะ
เอามาแลกกัน
มันต้องใช้แปดร้อย
เอามาให้เขา ไม่เขาไม่ต้องใช้ในการซื้อนั้นก็ได้เขาจะไปที่ตู้
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเขาเก็บเงินไว้เอง
อี
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเขาเก็บไว้เอง
มีแค่บอกปะของเรา
เออเขารู้ว่าทำไมเองถึงอยากชุบฟ้าใส
เอ้าคนนั้นคือฟ้าใสเหรอ
ใช่
เอาฟ้าใสตายเหรอ
ใช่
ไม่รู้เลยเนี่ยที่ด้วยเบอร์นั้นตาย
เขารู้เนี่ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยมีคนอยู่แถวนี้
ตายไหมน่ะ
ตายนะนั่นน่ะ
ตายไหมน่ะโอ้ย แรงนะแรงนะ
แรงนะแรงนะแรงนะเราอ่ะแรงนะเราอ่ะเออ นี่เป็นไงเล่นกับใครบอเลนนี่ ตายนะเราอ่ะเออตายนะนี่ โอ้โหของเต็มเลย
ของอยู่นี่
เดี๋ยวเขาก็จะไปหาเล่นสกานะ เออ เราอยากทิ้ง
ไปที่คลังแสง
ไปทำไม
อันนี้มันคืออะไรอ่ะกดแล้วมัน เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวพี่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 
เขาเพิ่มความเร็วแล้วไปหาศัตรู
อุ้ยสองยาวสองยาว สวยมีชิปอัปเกรด
ขอได้ไหม
จัดการอัปเกรด
อ่าตาย
นั่นตายนะนั่นนั่นน่ะ
ขอซองยาได้ปะ
เย้ เทรดกับปืนแร่
ทอมสันมันก็อัพไปแล้ว
ไม่ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
เหรียญล่ะห้าร้อย ไปชุบดีกว่า
ไม่ เอาเพราะเขาอัพไปแล้ว
สับ หมายถึงให้ไปชุบเพื่อน สันดานเอ้ย ให้ชุบเพื่อนไม่ชุบ
มันผู้ใดมันมีกล่องเสริมก็บาง นี่
ตรงไหนที่ชุบเพื่อนใกล้ๆบ้างปะ
จากการดูของกระผมแล้ว
ไม่มี
ไม่มี
เขาเจอปืนอัพสามอ่ะ
ปืนอะไร
ปืนเอ็งดูในในในอาวุธเขาแล้วกัน เอ็งดูไอ้กดรูปทีมอะตารางหมดทั่วไป กดไปไหม
โอ้ my god มันคือปืนอะไรวะ
ปืนเอ็งเห็นไหมที่พี่พจน์รีวิวอะ
อ่าฮะ
ปืนที่มันเป็นหน้ากากหน้ากากเอ้ยปืนที่มันมีหน้ายื่นออกมา มันชื่อ
ว้าวเราเจอสกาแล
เอ็ม สิบสี่อ่ะ
้ว
ปืนที่มันเสียงตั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 ง ที่มันเสียงดังแสบแก้วหูอ่ะ
โอเคเราได้สกาของเรามาแล้วเราจะเล่นเสร็จนี้
เซ็ตซองควงด้วยนะ
ไม่ไม่มีสองควงทองยาวจ้ะพี่
ซองยาวพี่
โอเคครับพี่
ซองยาวสวย
อุ้ยเขามีที่วิ่งเร็วด้วย
วินมีที่ มีชื่อบอกเกินไหม
ไม่มีวิ่งเร็วจริงๆวิ่งเร็วจ้า ทำไมตรงนี้คนตายหลายคนใช่เรา
ว่าใส่ปืนเหรอ
ใช่มีคนช่วยฟัดใสนะ ทุกคนอยากรู้ไหมว่าฟ้าใสคือใคร
เอ้ยอย่า อีเวน เลว ทุกคนอย่าไปเชื่อเขาอย่าไปเชื่อคนบ้า ไม่เต็มบาท
อะไร เต็มเต็มจนล้นน่ะสิไม่ว่า
อืมใช่เข้าใจถูก
โอ้โอ้กังแสงมีคนเปิดกังแสงไว้ด้วยแม่อู้รีบไปเอาเลย รัน
สัตว์เนี่ย แหงอยู่ตรงนั้นเหรอ
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย อุ๊ยได้สองยาวอัพสอง
อุ้ยมีคนชุบข้างหลังมาว่ะเขารอดักตรงนี้ดีกว่า มุมนี้ผมมันเกิดมาเผื่อมันเกิดมามุมนี้
ดักเลยดักเลย
เสียงอ่ะ
สกา นี่ได้สกาอัพสามมาแล้วเป็นไง เดี๋ยวนะ
วินมีชื่ออัปเกรดปะ
ไม่มีว่ะ เขาแค่มาขโมยของเพื่อนแค่นั้นเอง
ใครยิงไซเปอร์
เปอร์ก็แถวเนี้ยเปอร์เขามีซองยาว
เพื่อนเราไง
มาเอาซองยาวไหม
เขามีแล้ว
อ้าว
อ่าฟ้าไทยตายแล้วได้เวลาชุบ มาวินชุบเพื่อนเหรอ ครับ ว่าจะชุบสักหน่อย
แม่ เขารู้แล้วทำไมจะเชื่อแม่
Yes stop shut up
เอ้ยอยากรู้ไหมเขามีเงินกี่บาท
กี่บาท
พันหนึ่ง
เขามีเก้าร้อยอ่ะ
เอ้ยเรารอดักเฮ้ยเราเราอยู่รวมกันไหม
รวมกันเราอยู่แยกกันเราก็อยู่
รวมกันเราอยู่แยกแยกหมู่เราตาย
แยกหมู่เราอยู่ มาวิทมานี่หน่อย
ทำไม
ไม่โดนเหรอ
ไม่โดน เฮ้ยยายายา
มันมีกระสุน เอ อาร์ วะ
กระสุน เอ อาร์ เหรอ
กระสุนปืนพวกสกา
ก็เขาใช้อยู่นี่ไง
ขอหน่อยดินิดนึง
เย้
บอกดิตะโกนแมน
จิโกนมาแรน
โกนแมน เพื่อนโดนยิงว่ะวิน
เอ้าเราอยู่ที่วง
เลือดแบบจะชิบหายอ่ะ
คนโดนตรงไหนอะ
เป็นแมวดำอ่ะ
แล้วมันขึ้นไปบนนู้นได้ยังไงก่อน
เฮ้ย อาร์ จี เอส
อ๋อมันนิ่งไปเหรอ
สัตว์
เออคุณนายแมวดำครับให้ผมไปช่วยไหมฮะ
ไป
มองกระโดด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 กระโด
ตามกันไป ฟ้าใสก็กำลังไป
ด
เรียกรถปิดพุทธมาแล้ว ทำไมไม่เจอ เอ็ม แปด เลยวะ พวกไอ้มี เอ็ม แปด บอกนะ
ตามกระโดดไม่กระโดดตามฟ้าใสไปละคุณ
กำลังไป
คุณผมมาตามฟ้าใสอะไรหมดแล้วเด้อฟ้าใส
มาแล้วตามมา
อยากรู้ไหมว่าฟ้าใสคือใคร
มาแล้ว ยีผีปอบหุบปาก ตามไปเป็นตี จะใช้ที อ่าปกป้องฟ้าใสป้าปกป้อง
ตามฟ้าใสไป
อ่ะไอตัวล่าสังหารอยู่นี่
ตาล่าสัง
ตายไหม ตัวล่าสังหาร
เฮ้ย
ไปตรงนั้น
โอ้ วิ่งมามาเร็วๆ เอาไม่ชุบ จะรีบไปไหนล่ะเอ้า
ขอโทษ
ชอบจะทำให้ตายอย่างเดียว
ห่วงเพื่อนมากกว่าเอง
ไปทำไม
เฮ้ย เพื่อนมีประตูคลังแสงว่ะ ตอนแล้วสังหารอยู่นู่น
เฮ้ยเราไปตามเราไปใกล้เก็บตาล่าสังหารไหม
ตัวตาสังหารอยู่นี่ แต่เขายังไม่เห็นมันเลย
ดักวงดักวงเลย
มันดักวงสังหารแล้ว
มันอยู่
ตัวตาสังหารตาย
มีคนขับรถ เข้าชาร์จ เอ้า อุ้ยได้โครโน
ตาย
อุ้ยแถวนี้ต้องขับรถออกไปละ โอ้ทางนี้
ดูแล้วตอนนี้ติดอีกตัวหนึ่งอยู่
ตายนะนั่นน่ะ อุ้ยกุญแจ กุญแจคลังแสง เขาวงเขาวง ไม่มีเครื่องดีดอ่ะ ขับรถนี่ออกไปก่อนแล้วกัน ไหนๆมันก็จะระเบิดแล้วขับให้มันระเบิดตุ้มเลย
เนี่ยตัวตรงไอ้บอลตายอ่ะ
ตายแล้วตายแล้ว โอเค
พูดกันนะบิ๊กพูด
เย้ขับรถลงน้ำ ทำไมก่อนค่อยๆ เอ้า
บิ๊กฟูดเร็วๆรีบเกิดรีบคนจะตายแล้วเนี่ย
เอายังมีที่เรียกรถด้วยเหรอ
อืมมี
เขาจะบอกว่าของบอหมี
เงินพันแปดทำอะไรได้
เอ้ย อีกหนึ่งคนสุดท้าย
ฟ้าใสอะ
เอ้ย อีกสองคนสุดท้าย
เขาไปชุบฟ้าใสแล้วกันนะ
อืมเหรอจ้านะจ๊ะ
เขาเป็นคนดีอย่าอย่า
เขามีเงินอยู่สองพันสองนะเขาไป
อย่าคิดอย่าคิดอะไรแปลกๆ
ที่เองจะรักกับฟ้าใส
อายเงิน
ฟ้าใส เย้ ตอนนี้แฟนดิปเปอร์ได้เกิดขึ้นมาแล้วนะฮะ
หมา
<laughs>
หุบปาก
เออพี่ครับผมได้ชื่อหมานะคะพี่ พี่เรียกคุณให้
มึงมา
ให้ถูกด้วยนะคะพี่
ปรี
อ่ะพี่ปรีพี่ปรีพูดแบบนี้ไม่ได้นะเปอร์เขาเจอ เอ็ก เอ็ม แปดเอาเปล่า
เอาเร็วเอาเอา
นั่น
โอ้
เขา mark ไว้ให้นะ เอา เอ็ก เอ็ม แปดแล้วกันเนาะ
ไปตรงนั้น
เขตปลอดภัยลดลงก็วิ่งกลับไปทางฟ้าใสคืนเหมือนเดิม นั่น ดีอิวมาม่าเอาไงดี
เร็วมายิงมันทางนี้ตรงเขาอ่ะ
มันโหดไหมอะ
ไม่โหดไม่โหดแค่มีซองยาว
ไอเอ็มอามี
เฮ้ยตรงนี้มีของก้อนเหรอ
เดี๋ยวรีแม็กก่อน
ตรงมันลอยข้างบนด้วย มันได้เปรียบด้วย เฮ้ยเครื่องนี้ชุบเขา
สวย
หรือเปล่ามันมีที่ชุบ
มาเขามีที่ชุบเดี๋ยวเขาชุบเอง เอ้าบัตรหมดเวลาเกม ซื้อซื้อไปไหนแล้วกันตาย
เอ็งก็ซื้อประตูวาร์ปไปดิ
ประตูวับ ประตูวับงั้นไม่พอจ้า นี่มันเล่นมุมบนว่ะ
ก็ไงเขาบอกแล้วมันได้เปรียบ ฟ้าใสเลือดนะเนาะ
โอ้
มันอยู่ข้างบนมีข้างบนฟ้าใสน่าจะยังได้อยู่เพราะว่า
มันรักเองไง
เขาเป็นปืนออฟสาม
เฮ้ย
มาขอเล่นให้ ได้ไหม ขอเล่นให้ได้ไหม
โอ้ย อะตาย
บอกแล้ว
เราจะชนะไหม
ของค่ะ
จะไปฟัน
เนี่ย ตัวข้างๆก็มี
ใช่มันมีตัวข้างๆสองตัว
ประโคนชัยไกลไหมวิน
บางคนไทยก็ไกลอยู่นะมันอำเภอมันใหญ่ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอุ้ยได้อันดับ อุ้ยได้อันดับสองก็ไม่เป็นไร
อืมก็ดี
โอ้ my god ห้าสิบสี่เกือบขึ้นแดงแล้ว
อยู่ไปสิบเอ็ด
ขอห้าสิบสี่ครับผม อันนี้ อี พี สี่เราจะทำเป็น อี พี สี่เป็น part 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 แล้วก็ part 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 นะฮะ
เลขห้าอะ
อันนี้เราจะทำเป็น part หนึ่งนะ
นกไอเลเวลสองอะ
เขาจะโหวตการระเบิดเครื่องเสียง อุ้ย เราจะเริ่มกันเลยไหม
อย่าเพิ่ง
ไม่ขี้เกียจถืออันนี้เราไปหาปืนที่ถือได้ดีกว่า
ทำไมเล่นแล้วไม่เจอโถกอน
ก็นั่นเลย
ไปกันต่อ
ไปกันต่อออกเดินทางหกโมงเช้าไปเล่นด้านในไหม
แอคใส่
ไปเล่นด้านในไหม
ไม่ได้แอคนะแค่พอมีท่าแล้วมันสามารถแอคใส่คนได้
อ้าวไม่ไม่ใช่ตอนแรกไม่มีหรอ
ได้แล้วไงขึ้นโกแล้ว โกเท่าไหร่วะโกสามมั้ง
เป็น เป็นท่าของเลงโกเหรอ
อืม
ดูแล้วมันจะละเปิงปังปังปัง เฮ้ดูนะ เปิงปัง
นี่ประคนใช่อยู่จังหวัดอะไร
บุรีรัมย์ ทำไม
ไกลไหม
มันอำเภอมันใหญ่
ผมก็ต้องคิดได้หน่อย
ยี
ไกลอยู่
มันมีสายเติมเยอะอยู่นะ
แต่ตอนนี้จะจะกากาไกลก็ได้
โด เอ็งดูข้างๆเราเอ็งเห็นอะไรไหมเฮ้ยเพื่อนเรานี่ว่า
เราเล่นแยกลงของเขาไหม
โอเค
ออกจากตี้ เราจะไปลงท้ายกัน
เราไม่เราไม่ลงวงฟ้านะคะเราจะไปลงตรง
ลงไป
ทางรถไฟดีกว่า
เฮ้ยต้อง mark ไว้ใกล้ๆเขาเลย เพื่อน mark ทางรถไฟไว้
ไม่ใช่ของ ไม่ใช่เพื่อนหรอกเขาเองเขามาทางรถไฟ เรารอให้เกมลงให้เลยไหม
เอาลงมาตั้งนาน
ไม่มีนก แล้วเขาสกินตัวอะไรเนี่ย อ้าจะตก
ครับ
ครับผม
นะครับผมตอแหล
ครับ
นี่ครับ แล้วใครมาบอก เดี๋ยวมา
ใช่ เราเขาลงฟาร์มโทเปียดีไหม เฮ้ยเบอร์อะไรอ่ะ
เนี่ยเบอร์หนึ่ง
ไอ้ลงฟาร์ม
ลงไปเขาบอกว่าลงไป
เขาลงฟาร์มโทเปีย ใครจะเก็บเงินได้เป็นคนแรก คนนั้นเป็นเขาเองได้กุญแจคลังแสงแล้วด้วย
ใช่คลังแสงอ่ะรู้เนาะ
เก่งดีมีระเบียบเพียบคุณธรรม
เงียบหรือเปล่าเนี่ย
ไม่นำสังคม
ไม่เคยคิดจะนำด้วย
เคสซี อาร์ จี เอส รอบนี้เราจะเล่น เอ้ย ได้ เอ เค มาแล้วว่าจะเล่น เอ เค เนี่ย เอ๊ะ ทำไมเห็ดมันมาเกิดตรงนี้